มันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน แล้วเป็นการปลดล็อก character ใหม่ๆ ก็ดีใจที่กระแสตอบรับออกมาดี เพราะว่าตั้งใจเล่นจริงๆ เพราะวันนั้นมันหนักหน่วงมากสำหรับชา แล้วก็สำหรับ production ทุกๆฝ่ายเลยค่ะ ในช่วงการถ่ายทำทุกคนจะเห็นว่ามันดูโหดร้ายมาก แต่จริงๆแล้วเรา save แบบขั้นสุดชีวิต โดยเฉพาะคนที่ชาเล่นด้วยพี่ณัฏฐ์ เทพหัสดิน พอเราตั้งใจทำแล้วผลงานมาออกมาแล้วคำตอบรับมันดีก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนด้วย
คุณเทียนหยดจริง
จริงเหรอ นี่หนูฮอตแล้วเหรอ
ฮอตสุดๆไฟลุกสุด
ก็ขอบคุณละกันสำหรับการติดตาม
ทักยังหันอยู่หรือเปล่าเรียกชาเลตชาเลตเนี่ย
คนคือคนเรียกเทียนหยดอะไม่ว่าอะไร แต่บางคนเขาใส่อีเข้ามาข้างหน้า อีเทียนหยดอย่างเงี้ยแล้วตกใจไง ก็เลยเอ๊ะมันเรานั่นแหละ แต่ว่ามันก็เขินๆนิดนึง กลัว แต่ว่าเราในบทเราก็เป็นคนดีนะ คนก็เอ็นดูเรานะ ก็เรียกเทียนหยดเฉยๆก็ได้ค่ะ
จริงๆกระแสปังมากใช่ไหม feedback ที่มาถึงเรา
ก็อาจจะ episode ล่าสุด EP 4 นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เห็นทุกๆคอมเมนต์ที่ทุกคนชื่นชม แล้วก็อินไปกับเนื้อเรื่อง หลายๆคนที่เดินมาก็บอกว่าร้องไห้ แม่หนูก็ร้องไห้ ก็ดีใจที่ เพราะวันนั้นมันหนักหน่วงมากสำหรับชา แล้วก็สำหรับ production ทุกๆฝ่ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีนนั้นหรือซีนไหนก็ตาม ก็พอเราตั้งใจทำแล้วผลงานมาออกมาแล้วคำตอบรับมันดีก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนด้วย มาถ่ายตั้งแต่6 โมงถึงตี 2ตี 3อะค่ะ ด้วยความที่เป็นซีน night ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ด้วยความที่กล้องมีตัวเดียวด้วย และ action เยอะแยะมากมายทำอะไรหลายอย่างมาก ก็เลยแบบใช้เวลาและพิถีพิถันด้วยความที่ซีนมันค่อนข้างโหด เราก็เลือกที่จะใช้ อะไรต่างๆ มุมภาพต่างๆ เพื่อให้ได้ภาพที่เหมาะสมออกมาค่ะ คือค่อนข้างดีใจเพราะว่านั่นก็เป็นจุดประสงค์ของเราที่อยากให้คนได้รับสารที่เราต้องการจะสื่อจริง ๆ ว่าแบบคือทุกคนก็จะออกมันดูโหดร้าย ซึ่งชีวิตจริงมันโหดร้ายกว่านั้นอีกนึกออกไหมเราพยายามจะ เอาสื่อของเราตรงนี้ค่ะ เป็นส่วนที่จะสามารถส่งสารให้ทุกคนได้เห็นว่า ชีวิตของโสเภณีในสมัยนั้นเป็นยังไง หรือว่าการดิ้นรนของชีวิตคนคนหนึ่งมันเป็นยังไง คนที่ไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยเป็นยังไง ก็ดีใจที่ทุกคนได้รับสารนั้น แล้วก็อินไปกับเรื่องราวที่เราสรรสร้างขึ้นมา คืออาจต้องพูดก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่ามีใช้ stand-in บ้างเป็นบางส่วน ด้วยความเหมาะสมด้วยอายุชาด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงการถ่ายทำทุกคนจะเห็นว่ามันดูโหดร้ายมาก แต่จริงๆแล้วเรา save แบบขั้นสุดชีวิตโดยเฉพาะคนที่ชาเล่นด้วยพี่ณัฏฐ์ เทพหัสดิน คือพี่ณัฏฐ์เนี่ยแกมีลูกสาว แกถามชาทุก 5 วินาทีว่าแบบชาโอเคหรือเปล่า ถ้าไม่โอเคไม่ต้องทำซึ่งทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเราดูใกล้ชิดเราดู ภาพมันดูรุนแรงมากแต่จริงๆแกแทบไม่ได้แตะตัวชาเลยค่ะมันคือมุมกล้องที่ช่วยมันคือภาพการถ่ายทำมันคือ acting ที่เราส่งกันไปส่งกันมาให้มันดูรุนแรงแต่ว่าแบบต้องอันนี้ต้องขอบคุณพี่ณัฏฐ์ที่แบบคอย save ชาแล้วก็ดูสุขภาพจิตเราด้วยว่าเราโอเคไหมมันเหนื่อยเกินไปมันหนักเกินไปไหมแต่ว่าตัวชา enjoy กับการถ่ายทำมากแบบมันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็แบบเป็นการปลดล็อก character ใหม่ๆก็ดีใจอย่างคอมเมนต์ก็มีคนส่งมาให้อ่านค่ะก็ดีใจที่กระแสตอบรับออกมาดีเพราะว่า ตั้งใจเล่นจริงๆแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากทุกๆคนดีใจที่ทุกคนได้รับสื่อที่เราต้องการออกไปที่คนอินกับมันขอบคุณค่ะในทุกๆงานก็ได้มีโอกาสโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยในตัวที่ทีมงานทุกคนตั้งใจสรรสร้างออกมาเป็น production ที่ใหญ่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ของช่องเราด้วยก็ดีใจแต่ว่ายังจ้างได้อีกค่ะก็ยังว่างอยู่จ้างได้อีก <laughs> ก็ยังมีคิวอ่ะบวกกับมี MV ด้วย อิจฉาละสิ MV ไง จริงๆมันก็เรื่อยๆนะคะก็พยายามหาวันว่างเพราะมีเรียนด้วยอะไรอย่างงี้ก็ยังเรื่อยๆยังรับได้เรื่อยๆไม่ได้แน่นขนาดนั้น
ขนาดงานหนักจะมาเปิดตัวเดี๋ยวมีงานอื่นต่อไปอีก
ก็ยังจ้างได้อยู่
ทิ้งเบอร์ AR ไว้หน่อย
ทิ้งเบอร์ AR ไว้ลองเข้าไปดูโปรไฟล์ IG ทิ้งไว้หมดแล้วติดต่อได้เลยค่ะเรื่องคิวคอยว่ากันวันไหนว่างไม่ว่างเปลี่ยนได้ <laughs> ทำได้ทุกอย่างอ่ะอาจจะพยายามทำให้ได้ทุกอย่างค่ะ <laughs> เดี๋ยวพูดไปก่อนเคลมไปก่อนไม่ได้ มีคนสนับสนุนให้เป็นแต่ขอฝึกซ้อมชีวิตตัวเองก่อนอาจจะเรื่องเต้นเนี่ยเราพอได้ร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอาจจะต้อง โด <laughs> เลมีดอไม่ได้ หนูขายสวยขายสวยอ่ะมันร้องได้ค่ะหนูร้องได้แต่อาจจะต้องมีการฝึกซ้อมเกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชำนาญแต่ทุกคนต้องมีก้าวแรกเสมอ <laughs> ยังไม่เริ่มยังไม่มีคนจ้างมีคนจ้างแบบจะเริ่มเลยโอเค อนาคตจ้างได้ถ้าจ้างก็เริ่มเลยได้ค่ะ